ข่าวความสวยเป็นภัยนะคะ ล่าสุดเกิดขึ้นกับอดีตไอดอลหนุ่มหน้าสวยแดนประดิบนะคะ อย่างนิชิโอกะ เคนโงะวัย 22 ปีค่ะ อดีตสมาชิกบอยแบนด์วง MAGIC Prince นะคะ ที่จบการศึกษาอำลาวงไปตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่ล่าสุดค่ะกลับมาขึ้นพาดหัวข่าวนะคะ กรณีถูกนายซึโยชิ โอซาวะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัท Watanabe Entertainment ต้นสังกัดวง MAGIC Prince ล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนกระทำชำเราค่ะตามข่าวบอกว่า Nishioka นะคะเดบิวต์เข้าวงการกับวงนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยวัยทีน และเนื่องจากเป็นหนุ่มหน้าสวยหน้าหวานมีอารมณ์ขันและมีความสามารถรอบด้านทำให้เขานั้นโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะ โดยนอกจากมีผลงานเพลงแล้วก็ยังมีงานดีเจอีกด้วย
แต่เพราะว่ามีรูปร่างที่เล็กบางนะครับและใบหน้าเรียวเล็กแถมสวยหวานเกินชายทำให้ถูกเข้าใจผิดบ่อยครั้งว่าเป็นผู้หญิงครับผมและข่าวว่านี่เองนะครับก็เลยทำให้นายซึโยชิโอซาวะผู้บริหารค่ายอดีตสังกัดถูกตาต้องใจครับพยายามขายขนมจีบขอเป็นแฟนมาตั้งแต่ปี 2018 ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นิชิโอกะ เคนโงะอึดอัดใจตัดสินใจแจ้งความจำนงกับทางต้นสังกัดปลุกปั้นเพื่อขออำลาวงการยุติบทบาทการเป็นไอดอลครับ
แต่แล้วนะคะในวันที่ทางบริษัท Watanabe Entertainment เรียกประชุมเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะที่ Kengo นั้นขอลาออก ตัวหนุ่มหน้าหวานกลับถูกนายซึโยชิค่ะลวนลามในที่ประชุมนะคะ พอประชุมเสร็จเนี่ยก็ถูกลากตัวไปก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราในห้องน้ำต่ออีกด้วย หลายฝ่ายนะคะจึงมองว่าด้วยเหตุนี้ค่ะจึงทำให้เขานั้นตัดสินใจอำลาวง MAGIC Prince อย่างปัจจุบันทันด่วนทั้งที่หน้าที่การงานนั้นกำลังไปได้สวย ขณะนี้นะคะคดีความทางตำรวจนั้นก็อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ